หลายๆคนต้องเจอกับการที่อยู่กับคนที่มีความหลากหลายในเรื่องของความคิดอารมณ์ความรู้สึกที่บางทีก็คุยไม่ค่อยถูกหูเราอะไรเงี้ยหรือหลายๆคนก็เจอคนที่แบบมาว่าเราโดยที่แบบไม่ควรที่จะเกิดขึ้นหรือว่าเจอคนที่แบบพูดอะไรไม่เข้าท่าที่ที่ทำให้เราแบบรู้สึกไม่ดีนะคะเคยเจอกันบ้างไหมคะหรือบางคนก็บอกว่าจะแบบเป็นคนที่ปากเสียเป็นคนที่แบบพูดจาแบบไม่รู้จะคิดอะไรเงี้ยตราบใดที่เรายังคงต้องติดต่อสื่อสารเนี่ยบางทีมันก็ต้องเจอกันบ้างไม่หมายความว่าจะไปโฟกัสว่าจะเจอนะแต่หมายถึงว่าการที่เราเนี่ยได้รู้วิธีการไว้ก่อนมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้นอาจารย์ปูก็เลยมาให้ความรู้เกี่ยวกับสามวิธีนะคะในการวางใจนะคะแล้วก็จะทำยังไงเมื่อเราเนี่ยเจอคนที่ พูดไม่ดีกับเราหรือแบบปากเสียกับเรานะคะอย่างแรกเลยค่ะสิ่งที่พอเราเผชิญแล้วเนี่ยเราเจอกับคนที่ประเภทแบบเนี้ยนะคะให้เราให้เราเนี่ยเรียกสติกลับมานะคะเรียกสติกลับมาหาตัวเองก่อนเลยนะคะแล้วก็ให้วางใจเป็นกลางกับคำพูดนั้นเหมือนแค่เราเห็นว่าคำพูดนั้นนะมันเกิดขึ้นนะคะแต่มันไม่ได้มีผลกระทบกับเราอะนะคะหมายถึงว่าเข้าใจเข้าเข้าใจในความหมายแต่ไม่ปรุงแต่งต่อว่าเอออันเนี้ยกำลังว่าเราอันนี้กำลังพูดไม่ดีกับเรากำลังดูถูกเราดูหมิ่นหรือเปล่านะคะเพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยนะคะเข้าใจความหมายจริงๆที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะจัดการได้ต่อนะคะจัดการได้ต่อคืออะไรรู้ไหมคะคือเราจะรู้ว่าโอเคนะคะคนคนเนี้ยเออเข้ามาเพื่อที่แค่จะมาพ่นๆของเราแล้วก็แบบไม่ได้ไม่ได้เป็นสาระหรือโอเคคนเนี้ยอาจจะแบบมาบอกเรานะคะพูดกับเราด้วยความหวังดีแต่ไม่มีจิตวิทยาในการพูดจามันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยใจที่มันแบบควรที่จะมาพองฟูหมายถึงว่าใจที่มันควรจะลุกเป็นไฟเนี่ยมันก็จะลด พลังงานลงทันทีเมื่อเราเหมือนน้อมใจไปเข้าใจเรียกสติมากับตัวนะคะอย่างที่สองเวลาเราเจอคนประเภทเนี่ยนะคะให้คุณจินตนาการเป็นเหมือนกับว่าเหมือนเขาเป็นญาติเราคนหนึ่งไปเลยนะคะอาจารย์ปูที่ทำตลอดเวลาบนท้องถนนบางทีมันไม่เข้าที่เข้าทางจะคิดโอ้เหมือนกับญาติพี่น้องกันกันนั่นแหละนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าแบบเฮ้ยคิดว่าเป็นญาติพี่น้องแล้วก็จะมาปล่อยให้เราว่าเราด่าเหรอไม่ไม่ไม่นะคะคือถ้าบอกว่ามันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะเราก็พูดด้วยอารมณ์ดีอารมณ์ใจที่เป็นกลางนะคะจำเอาไว้นะคะว่าคนเนี่ยไม่ชอบความรู้สึกที่มันมันมันถูกปะทะคนไม่ชอบความรู้สึกที่แบบกำลังกำลังถูกโจมตีกลับนะคะเราอาจจะพูดทำนองที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลังเข้าใจผิดในเรื่องนี้อยู่ก็ได้อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะคะอย่างที่สามนะคะรับมือกับคนแบบนี้นะคะง่ายมากเลยค่ะนะคะถ้าเป็นสถานการณ์ที่บางทีก็อาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันอยู่แล้วเนี่ยนะคะคุณก็ฟังฟังแล้วความผ่านแล้วก็ปรับคลื่นพลังงานใหม่ไปต่อป้ายมาป้ายหน้าค่ะนะคะอันนี้อาจจะพูดจริงๆนะอาจารย์ปูก็ทำตลอดเลยพอรู้ว่าคนนี้ก็อย่างเช่นเจอกันใน Facebook หรืออะไรบางทีไม่ได้เข้าเข้าที่เข้าทางไม่เข้าเรื่องบางทีก็